โอเคครับยินดีทุกยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจในพระเครื่อง แล้วก็เข้ามา รับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เนี่ย จะเป็นคลิปที่ ชวนทุกคนมาดูพระรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นพระยุคต้นของหลวงพ่อกวย นะครับ เป็นพระยุคที่ว่าต้นจริงๆ เป็นยุคแรกๆที่ท่านทำพระนะครับ <coughs> ต้องย้อนให้ทุกคน ได้ทำความรู้จักกับ พระของหลวงพ่อกวยนะครับ ซึ่งพระท่านทำไว้ทุกสายนะครับ สายเหนียวสายเมตตาสายโชคลาภ นะครับ ท่านทำพระไว้เยอะแยะมากมายนะครับ พระพระยุคต้นที่ผมจะมา ให้ชวนทุกคนคุยในวันนี้เนี่ย ก็เป็นพระ ขุนแผน ทรงไก่นะครับ ยุคต้น ต้องบอกอย่างนี้ว่า ต้องบอกอย่างนี้ว่า พระรุ่นนี้เนี่ย ในบรรดาศิษย์ที่ที่ชอบเล่นพระยุคต้นของท่านเนี่ย จะคุ้นเคยกับพิมพ์ที่สวยกว่านี้นะครับ พิมพ์ที่ มีทั้งเนื้อผงพุทธคุณเนื้อว่านเนื้ออะไรที่ค่อนข้างสวยงาม ซึ่งองค์นี้เนี่ย ดู ถ้าทุกคนดูเนี่ย ไม่สวยงามนะครับ โยโยเยเยนะครับ ถามว่ามันเป็นยุคต้นยังไง นะครับ นี่ เรามาดู ดูเรื่องโครงสร้างขององค์พระดีกว่าเนาะ นะครับ ว่า เป็นพระของท่านไหมพระแท้ไหมยุคต้นขนาดไหน นะครับ เราก็มาคุยถึงเรื่องนี้เลยดีกว่า เรื่องธรรมชาติในองค์พระนะครับ ผม พูดเสมอว่าการดูธรรมชาติขององค์พระเนี่ย จะทำให้เรา ดูพระง่าย ไม่ต้องมานั่งจำตำหนิ นะครับ ไม่ต้องพึ่งใบเซอร์ ไม่ต้องพึ่งเซียน เราสามารถดูได้ตัวเอง นะครับ ธรรมชาติขององค์พระเนี่ยก็มีสี่เรื่อง นะครับ ที่มักผมมักจะพูดเสมอก็คือเรื่องของเชิงช่าง นะครับพุทธพิมพ์เนื้อหาแล้วก็ความเก่า นะครับ ซึ่งสี่อย่างนี้ต้องมีใน ในองค์พระนะครับ ถ้าเราดูครบสี่อย่างนี้ได้ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินชินผงอะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถดูพระเป็นนะครับ เรื่องของเชิงช่างเนี่ย ต้องบอกงี้ยุคต้นของท่านเนี่ย ผมเอาว่าตีว่าที่ สองพันห้าร้อย บวกลบแล้วกัน พระรุ่นนี้เนาะก็เป็นบล็อกอาจจะเป็น อาจจะเป็นท่านให้ลูกศิษย์แกะจากหินนะครับ หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับ เป็นบล็อกหน้าเดียว นะครับ วิธีการการทำสมัยก่อนเนี่ยก็คือการนำดินนะครับ ซึ่งในยุคแรกๆเนี่ยที่ผมผมเล่าว่าเอาพูดถึงรุ่นนี้เนาะรุ่นนี้เนี่ยที่มักเห็นก็จะเป็นเนื้อคุ้นเคยเนาะจะเป็นเนื้อผงผสมว่าน เนื้อผงพุทธคุณนะครับ ที่เราคุ้นเคยกัน อันเนี้ย จะเป็นดิน ดินเนี่ย บางบางในลูกศิษย์บางคนก็บอกว่าพระท่านพ่อพ่อท่านเนี่ยจะนำ ดินท้องนาบ้าง ดินก้นสระอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้หรอกครับ แต่เราดูโครงสร้างเนี่ยมันเป็นลักษณะดินดินที่มีความชื้นดินละเอียดนะครับ มันก็ เออเช่นเราเคยเห็นดินตามท้องนาเนี่ย นะครับ มันก็จะสีประมาณเนี้ยดินละเอียดประมาณเนี้ยนะครับ หลวงพ่อก็อาจจะ นำดินประเภทเนี้ยเห็นดูแล้วนะมัน <coughs> มันน่าจะปั้นเนื้อได้ดี นะครับ ท่านก็มาผสม ตัวประสาน เพราะเพราะว่าถ้าเป็นดินล้วนๆเนี่ย มันน่าจะยากที่จะ ที่จะเซตตัวได้นะครับ จะเผาหรือยังไงมัน มันมันก็มีวิธีการของท่านนะเนาะก็เอาไปมาเป็นดินเป็นดินละเอียดคล้ายๆดินท้องนาแล้วกัน นะครับท่านก็ปั้นมานะครับ แล้วก็ มากดพิมพ์ ถามว่าทำไมพระมันโยเพราะว่าเวลากดไปเนี่ยนะครับ กดเสร็จปุ๊บ แล้วก็มียันนะมียันของท่าน ยันเนี้ยดูง่ายว่าเป็นของท่าน เขาเรียกว่ายันหนุมานเชิญยัน นะครับ อ่าผมจะชี้คร่าวๆว่าคือ บริเวณเนี้ยเราจะมองเห็นเป็นตัว อ่าเป็นลักษณะของหนุมานนะครับ อยู่ด้านล่างกำลังแบก แบกยันของท่าน อันนี้ก็ยันของท่านแน่นอนนะครับ ไม่มีของใคร นะ ซึ่งถามว่าทำไมมันไม่ชัด เพราะว่าสมัยก่อนมัน มันอาจจะเป็นทำบล็อกง่ายๆนะครับ <coughs> กดมา กดเสร็จปุ๊บเนี่ย พอกดไปปุ๊บ นะครับ ทีนี้ตอนจะยกพระนะครับ ถามว่าผมผมเดาว่าน่าจะเป็นบล็อกเปิดก้นนะครับ คือเปิดเพื่อ ดัน จะมีรอยมีรอยนิ้วมือดัน ดัน พอดันมาปุ๊บเนี่ยมัน ถ้าดินมันมันอาจจะอ่อนเกินไปก็ได้นะครับ พอดันปุ๊บเพเยอะปุ๊บเนี่ย พอช่วงยก ส่วนนี้ยังติดอยู่ มันก็เกิดอาการงอของพระนะครับ มันก็ มันก็เป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าเป็นพระยุคต้นกันยุคของท่าน เพราะว่าการทำพระสมัยก่อนมันต้องเรียนรู้ ไม่ใช่ทำปุ๊บแล้วจะสวยเลย มันต้องลองผิดลองถูกนะครับ ลองทำ นะครับ วิวัฒนาการมันก็จะเกิดขึ้น พอท่านทำรู้แล้วอ๋อดินขนาดนี้มันมันไม่อยู่ตัวอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นผง เปลี่ยนเป็น เป็นวัสดุอย่างอื่น ที่สามารถทำแล้วสวยงามมากกว่าเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเป็นยุคที่คลาสสิกมาก นะครับ อันนี้ผมพูดเชิงช่างเนาะ เนี่ยเราเห็นอย่างนี้เราก็รู้แล้วโอ้โหช่างตรงยุคแน่นอนยุคสมัยนั้นเป็นบล็อกเปิดอ่ะบล็อกดันก้น อืม การปั๊มก็เป็นลักษณะโบราณพิมพ์แกะง่ายๆนะครับอ่าดูแล้วก็ ธรรมชาติในเชิงช่างเราก็เห็นละ นะครับสองพุทธศิลป์อ่าพุทธศิลป์แล้วก็ดู พิมพ์แกะได้สวยงามไหมเป็นพิมพ์แกะด้วยศิลปะนูนต่ำนะครับมีความสวยงามสมส่วนไหม นะระวังขาองค์พระมีความสมส่วนไหม นะครับยัน เอยัน ดูแลของใครก็ของท่านนะครับ เป็นอัตลักษณ์ของท่านเอง นะครับเนื้อหาก็จะเป็นธรรมชาติในเนื้อหาก็ดินถ้าเราเข้าใจดิน ดินดิน ดินชัยนาทดินท้องนาชัยนาทเออมันมันน่าจะเป็นยังไงดิน มีความสอดคล้องไหมว่าเออจะเป็นดินท้องนา ท่านวัดท่านก็รอบล้อมด้วยท้องนาหรือว่าในสระท่านเองมันก็เป็นไปได้หมดนะครับแต่ดูแล้วมีความสอดคล้องมีความเป็นไปได้ นะครับว่าเออ ใช่เลยล่ะดินดินประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็จะเป็นธรรมชาติในเรื่องของความเก่า นะครับ ถามว่า ดูยังไงมันอธิบายเป็นเป็นตัวหนังสือยากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าเวลาที่คุณจะเช่าพระนะครับพระในดินประเภทนี้สมมุติคุณชอบพิมพ์นี้คุณชอบพระรุ่นนี้ดินดินแบบนี้ คำถามว่าเฮ้ยเก่าถึงอายุไหม อืมอย่างอื่นมันเข้าหมดแต่ทีนี้ไอ้เก่าเก่าพอไหม นะ คุณก็เอาพระ ที่คุณพอมีเนื้อดิน นะเนื้อดิน อ่าพระรุ่นไหนก็ได้ที่มันที่มัน ที่คุณมีนะครับที่คุณรู้ประวัติชัดเจนว่าสร้างปีนี้ปีนี้ปีนี้หรืออายุใกล้เคียงกันนะเปรียบเทียบความเก่า มาเปรียบเทียบอายุดูคุณก็จะ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับเพราะจะให้คนมาอธิบายโอ้เก่าอย่างนั้นอย่างนี้ อืมความเก่ากับตำหนิมันคนละเรื่องนะครับตำหนิก็คือ อาจจะเป็นรอย ยื่นมา ไก่ขาไม่เท่ากันอันนั้นเป็นเรื่องของตำหนิแต่ความเก่ามันคือเรื่องของอายุเรื่องของวันเวลาที่เปลี่ยนไป นะครับมันเหมือนเราเข้าใจเรื่องของ เหล็กเนี้ย <coughs> ถูกไหม เหล็กเหล็กวันนี้ใหม่กิ๊บ กับเหล็กเมื่อ ปีสองพันห้าร้อยเออ คุณว่ามันแตกต่างกันไหม <coughs> มันต้องมีความเก่าไหม เก่ามันเกิดสนิมมันเกิดการผุพัง มันเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเก่ามันก็คือเรื่องของวันเวลาเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มันไม่มีทางครับที่จะบอกว่าเออเก็บดีแล้ว ผิวยังตึงเหมือนพระทำเมื่อวาน แล้วบอกว่าเป็นพระเก่า ห้าสิบหกสิบ ปี นะครับเรื่องนี้คุณก็ต้องเรียนรู้พิจารณาไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะทีนี้เรื่องพูดถึงเรื่องธรรมชาติความเก่าละก็โอเคแล้วก็ทีนี้เนี่ยพระรุ่นนี้ทำเขาทาเอาอะไรมาทาเจ้าของเดิมก็น่าจะทาชะแลกนะครับ ทาชะแลกไว้เพื่อ อืม เพื่อไม่ให้องค์พระผุพังไปมากกว่านี้เพราะว่า เจ้าของก็น่าจะรู้แหละว่าคือเป็นเนื้อเนื้อดินยุคต้นๆซึ่ง ซึ่งทำตัวประสานน่าจะไม่ไม่ดีพอ นะครับพระก็อาจจะเสียหายเจ้าของก็ จำเป็นต้องทาชะแลกไว้นะครับ นะครับ อันนี้คือเรื่องของธรรมชาติในองค์พระเนาะ ก็ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมก็ฝากไว้เพราะว่าเป็นพระ ที่ ที่ใหญ่ไม่ค่อยเอามาพูดถึงนะครับซึ่งผมก็ไม่ใช่สายตรงนะครับผมก็ศรัทธาท่านก็อยากเอาพระของท่านมามามาเผยแพร่ทำคลิปเอาไว้เพื่อเผยแพร่ จะได้มีคนรู้จักว่าท่านก็ทำพระยุคต้นๆเนี่ยมีนะมีพระแบบนี้นะ นะครับเนี่ย มัน อัตลักษณ์ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นของของท่านหนุมานเชิญยัน นะครับเพื่ออนุรักษ์พระของท่านไว้ไม่ให้สูญหายนะครับพุทธคุณแน่นอนพระ พระยุคนี้สมัยนี้เรียกว่าท่านเอาไป โชคลาภค้าขายนะครับ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบ นะครับมันก็เรียกว่าเป็นของเสริมเสริมดวงนะครับ ก็ท่านทำมาไว้ก็เพื่อสิ่งนี้แหละนะครับเรียกจึงเรียกว่าวัตถุมงคลนะครับก็ฝากไว้สำหรับพระขุนแผนทรงไก่นะครับเนื้อดินยุคต้น หลัง หนุมานเชิญยันของหลวงพ่อท่านหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับผมก็นำพระมาเผยแพร่เพื่อ มันจะได้ มีคนรู้จักนะครับ ก็ฝากไว้กดไลค์ ฝากคลิปนี้ไว้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ก็สวัสดีครับผมชัชเมืองจันท์